สวัสดีครับผมปอนจาก pound review นะครับวันนี้จะมา review สอนวิธี เอาขึ้นหน้าจอ ผ่านไปทาง tv นะครับโดย Samsung Galaxy S22 Ultra นะครับ S23 Ultra ก็ใช้ได้นะครับ วิธีทำก็คือ นี่ครับเอาหน้าจอขึ้นไปตรงนี้นะครับ คล้ายๆดู YouTube บนหน้าจอนะครับแบบไร้สายนะครับวิธีที่1นะครับ เปิดเครื่อง Samsung Galaxy ขึ้นมานะครับนี่ครับวิธีอันนี้นะครับก็คือเปิดเครื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ดันอันนี้ลงมานะครับให้เป็นเห็นช่องพวกนี้นะครับแล้วก็เลื่อนไปตรงนี้นะครับ เลื่อนไปตรงนี้แล้วก็จะเห็นคำว่า Smart View นะครับตัวนี้นะครับ Smart View แล้วกดเข้าไปเลยครับมันจะสะท้อนหน้าจอนะครับแล้วโทรศัพท์ก็จะค้นหานะฮะ นะครับก็จะเจอ Samsung Q70 BA นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับโทรศัพท์ โทรทัศน์ของท่านไม่เหมือนกันนะครับชื่อไม่เหมือนกันของผมเป็นโทรทัศน์ของ Samsung เหมือนกันนะครับ65 นิ้วนะครับก็เชื่อมต่อเลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีให้เลือกแบบเต็มหน้าจอไปเลยหรือว่าจะ multi view แต่ผมจะเลือกเต็มหน้าจอไปเลยครับเริ่มตอนนี้เลยครับ ปุ๊บ ต้องรอสักครู่นะฮะเนี่ยมันจะสะท้อนแล้วเห็นไหมครับ นี่ฮะสะท้อนหน้าจอแล้วนะครับ เท่าที่เห็นเดี๋ยวมาเปิดคลิปดูนะครับ เปิดคลิปดูนี่ก็จะขึ้นมานะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดช่อง Lolly Channel นะครับ นี่ครับ วิธีทำให้มันเป็น แบบ จอเต็มจอนะครับก็เลื่อนอย่างนี้เลยครับนี่ครับมันก็จะเลื่อนตามด้วยนะครับเห็นไหมครับ อันเดียวกันเลย จะเปิดเสียงก็ได้นะครับนี่ผมปิดเสียงมาอยู่เดี๋ยวผมเปิดเสียงนะครับ เนี่ยผมเปิดเสียงมาแล้ว
เริ่มขั้นตอนแรกนะคะ
เห็นไหมครับ
เราจะเริ่ม
มันเริ่มสะท้อนหน้าจอเรียบร้อย
แดงค่ะ
โอเคครับ
ก็แบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้นะ
ต่อไปจะเป็นวิธีปิดหน้าจอให้กลับคืนสู่อันเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีก็คือ
ไข่แดงเราก็จะปรุงรส
ทำเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับเลื่อนมาอย่างนี้แล้วตัวนั้นก็จะกลับไปด้วยครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับตรงนี้ที่เดิมนะครับแล้วก็เลื่อนไปหน้าที่เป็นตัวนี้ครับ
ซอสแม็กกี้นะคะแม็กกี้ก็จะให้ความ
ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ปิดมันจะกลับคืนเป็นอันนี้เหมือนเดิมที่เราเปิดดูไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
แม่ผม ซึ่งผลก็คือลบล้างชัยชนะทั้งหมดที่เราได้มารวมทั้ง
โอเคครับ